โอเคครับ ตอนต่อไปนี้ก็จะเป็นการอธิบายนะครับในการใส่ Google Account คือเก่านะครับ ไปเชื่อมโยงกับเว็บไซต์ Social Network ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับอันนั้นคือ Facebook นะครับเข้าไปที่ Facebook ก่อนนะครับ F A C E นะครับ B W O K นะครับหนังสือหน้านะครับ เข้าไปที่ลิงก์ภาษาไทยก็ได้ครับ จะได้เข้าใจได้ง่ายๆ หรือว่าเข้าไปที่ลิงก์โดยตรงนะครับ ดับเบิลยู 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 ที เอช ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับก็จะเข้าไปที่หน้าตั้งแรกของเว็บไซต์ Facebook นะครับ Facebook เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามนะครับในช่วงปีตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะครับจนถึงปี สองพันสิบเอ็ด สอง ปีนะครับที่ Facebook มีความนิยมผู้ใช้งานส่วนใหญ่นะครับที่ใช้อินเทอร์เน็ตได้ยกเว้นบางประเทศที่ปิดกั้น Facebook อย่างหลักๆก็จะมีประเทศจีนนะครับก็จะมีปัญหาในการเข้าถึงข้อมูลตรงนี้อยู่นะครับซึ่งเป็นสังคมออนไลน์ที่มีการแชร์ข้อมูลนะตั้งเป็นการควบคุมที่ต้องถือว่ายากนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมทางไหลของข่าวสารนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆประเทศก็บ่ค่อยจะจะให้ความเป็นอิสระตรงนี้กับประชาชนเท่าใดนักนะครับคือรูปแบบของการทำงานผ่านระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับโอเคครับบางเทื่อบางจังหวะ Facebook อาจจะมีผู้ใช้งานหลายแล้วก็มันก็จะเฮ็ดให้เราสามารถเข้าถึงระบบได้ช้าอยู่พอสมควรนะครับโอเคเราใส่ชื่อนามสกุลเราเข้าไปนะครับ ว่าวอีสานนะครับ at gmail dot com สำหรับอีเมลของผมนะครับอ๋อว่าวนะครับ wowesarn at gmail dot com นะครับกรอกอีเมลครั้งก็ wowesarn at gmail dot com นะครับรหัสผ่านใหม่ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับวันเดือนปีเกิดอีกแล้วนะครับสังเกตว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่จะเป็นอย่างที่ต้องการวันเดือนปีเกิดนะครับหรือว่าข้อมูลเพื่อพื้นฐานเพื่อที่จะไปเชื่อมโยงกับหลายๆข้อมูลนะครับเราก็จะสามารถลงทะเบียนใน Facebook ได้โดยการตอบคำถามพอจากคำถามนะครับตรงนี้ก็ต้องใส่ตัวอ่านจากสิ่งที่เราเห็นนะครับเพื่อแสดงตัวตน กดตามที่เราเห็นนะครับ กดที่ปุ่มลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็จะสามารถเข้าถึงบัญชีผู้ใช้งาน Facebook ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือหน้าต่างแรกนะครับของเรา นะครับ มันก็จะให้เราหาหมู่หาเพื่อนหาฝูง กดไปตามสไตล์ แต่ว่าตอนนี้มันเพิ่งเป็น account ของอีเมลใหม่ ก็บ่ต้องมีความจำเป็นที่จะต้อง ไปหาหยังพ้อนะครับ โอเค มันเชื่อมโยงระหว่าง Facebook กับ Google นะ ก็อนุญาตไปนะครับ ข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนนะครับ ก็ใส่ตรงนี้เราจะต้องกรอก ควรจะต้องกรอกนะครับ จะได้มีคนรู้จักเรานะครับ มัธยมปลายอยู่ไสเป็น เทคโน ไทยขอนแก่น ขอนแก่น รู้จักราชมงคล ขอนแก่นแล้วกันนะครับ เห็นว่ามันรู้จัก อ่ะ ราชมงคลขอนแก่น โอเค มหาวิทยาลัย โอเค จบปีใดน้อย สองพัน หนึ่งเก้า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  สมศรี สองพันสอง โอเค นายจ้างนะครับ พัทยาไซเทค บันทึกนะครับ อัปโหลดรูปภาพ ถ่ายรูปจากกล้องเว็บแคมก็ได้ มันก็จะโหลดเว็บแคมในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เรามีอยู่นะครับ เปิดขึ้นมาเป็นแอปพลิเคชัน ส่วนหนึ่งที่ติดต่อกับ User User Interface ของ โอ เอส นะครับ ซึ่งจะเฮ็ดให้เรา สามารถ เชื่อมโยงกับตัวกล้องนี้ได้นะครับ เรากดถ่ายรูปซะ สาม สอง หนึ่ง ยิ้ม อ่า โอเค บันทึกรูปภาพนะครับ มันก็จะเอาภาพของเราไปใส่เข้าไปใน ในตัว Facebook นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค บันทึกและดำเนินการต่อไปนะ ก็จะเข้าไปที่หน้าตาหน้าแรกของ Facebook โดยใส่อีเมลของ Gmail นะครับในการค้นหา เขาก็มี facebook dot com นะครับ เว้าอีสานนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการใช้งานบัญชี Facebook ของเว้าอีสานนะท่านสามารถติดตามแฟนเพจตัวนี้ได้เช่นเดียวกัน นะครับนี่ก็คือตัวอย่างของการใช้งาน Facebook โดยใส่ Account ของ Google หรือว่า Gmail Account นะครับซึ่งเป็นวิธีการที่บ่ได้ยุ่งยากซับซ้อนนะครับเราก็มีกระบวนการขั้นตอนวิธีคิดที่บ่ได้บ่ได้มีความลึกลับซับซ้อนนะครับเพียงแต่ว่าท่านต้องมีความเข้าใจ มีความ มองภาพรวมออกเราถึงจะขยับไปในการกรณีการใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์โดยเฉพาะโปรแกรมที่ใช้งานบนอินเทอร์เน็ตนะอาจจะงงๆแต่ว่าถ้าเรารู้เราเข้าใจในกระบวนการ process ของมันนะครับภาพรวมของมันมองทิศทางของการไหลของข้อมูลออกเราก็จะสามารถใช้งานสื่อประเภทนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ผมสุชาติ พรมมี เว่าอีสานนะครับ ตอนนี้จะบอกกันถึง Blogspot ก็จะเดี๋ยวก็จะตั้งเป็นเว็บไซต์ wowesarn dot blogspot dot com อีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณที่ท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ